สวัสดีตอนเช้านะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักและก็ลูกค้าที่น่ารักของพี่ต่ายนะ ก็วันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะมีพา ไม่ใช่พาสิ มีไปอบรมน้องๆนะครับ ที่ปรึกษาการใหม่ ที่ปรึกษาการขายใหม่ๆนะครับ หรือว่าเป็นเซลล์ที่เรารู้จักนี่แหละนะครับ คือน้องเพิ่งเข้าเข้างานมาถูกไหมเราก็ต้องไปแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ สอนเรื่องเทคนิคการขาย เออ ก็วันนี้มีหนึ่งวันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปนะครับ มีอีกหนึ่งรุ่นที่ ทางลูกค้าแหละครับ แล้วก็ทาง เอฟ ซี ขอมานะครับ มันก็คือเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะครับ เป็นตัวเตี้ยของปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง แต่ว่าคันนี้นะครับ มันเป็นเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติ ราคาของมันเนี่ยอยู่ แปดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาแรมโบ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะครับ ฝากระโปรงใหม่นะ แล้วก็ที่เห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นไฟหน้าใหม่อีกด้วยนะครับ ไฟหน้าของเขาก็จะเหมือนตัวยกสูงเลยโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็ลงตัวมากๆ ไฟเลี้ยว ไฟ daylight อยู่ในโคมเดียวกัน ไฟสูงไฟต่ำใช้เพียงแค่หนึ่งหลอด กระจังหน้านะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ ออกแบบให้มีความหรูหรามากขึ้น กระจังหน้าสองชั้น แผงตะแกรงรังผึ้งใหม่นะครับ อันนี้ก็ออกแบบให้มีความหรูหราสุดๆกันเลยทีเดียวสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับช่องระบายอากาศด้านข้างนะครับ ลดแรงต้านแล้วก็ช่วยให้รถมีความประหยัดน้ำมันนั่นเอง ส่วนความปลอดภัยบอกเลยว่าถึงเขาจะเป็นตัวเตี้ยแต่ระบบความปลอดภัยไม่เตี้ยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเกียร์อัตโนมัติ แม้ว่าจะเป็นเจ้าตัวระบบเบรก เอ บี เอส ก็มีมาให้นะครับ หรือแม้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณขับรถไปนะครับ เกิดตกใจกระชากพวงมาลัยหักหลบอะไรสักอย่างเนี่ย ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ เขาก็จะเข้ามาทำงานนะครับ ช่วยจ่ายน้ำมันเบรกไปยังล้อต่างๆ ที่มันมีการลื่นไถล มันจะทำให้เราสามารถควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ ออกตัวทางลื่นออกตัวในทางลาดชันมีมาครบเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูล้อก่อนดีกว่า ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ เป็นยาง Bridgestone ตัวนี้เหมาะสำหรับวิ่งทางเรียบเสียงไม่ดังนะครับ แล้วก็เบอร์ยางที่ให้มาจากโรงงานก็จะเป็น สองหนึ่งห้า อ่า อยู่ตรงไหนเนาะ ยางนี่ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นั่นเอง แล้วก็แม็กตัวนี้นะครับ ดูเผินๆอาจจะเหมือนว่าเฮ้ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่จริงๆมันเปลี่ยนนะครับ ตัวเดิมก้านตรง แต่ว่าตัวนี้ก้านเขาจะมีการโค้งไปข้างหน้านิดนึงนะครับ คำนับลูกค้า สวัสดีครับที่มาดูรถ อีซูซุ ของเรานะครับ น็อตล้อให้มาครบเหมือนเดิม หก ตัว ตัวเตี้ยนะครับ ใช้ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็ กันสะเทือนนะครับ เขาก็จะเป็นอิสระปีกนก สอง ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย สปริงก็ใหญ่โช้คอัพก็ใหญ่ แถมเหล็กกันโคลงก็ใหญ่อีกด้วย ถึงจะเป็นตัวเตี้ยแต่ว่าความกว้างของฐานล้อมันเนี่ยถือว่ากว้างแล้วก็มีความยาวมากๆนะ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ มันจึงทำให้การยึดเกาะถนนแล้วก็ทรงตัวเป็นเยี่ยมเลยทีเดียว เชสซีของเขานะครับ มีขนาดที่ใหญ่ตัวนี้ข้อดีคือมันมี ความแข็งแรงนะครับในการรับน้ำหนักเยอะนั่นเอง แล้วก็หากเกิดเหตุนะครับที่เขาต้องรับแรงกระแทกเจ้าเชสซีตัวนี้ก็สามารถรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลย ตัว ใบปัดน้ำฝนนะครับสามารถยกได้แบบนี้เสาอากาศก็จะเป็นเสาอากาศทรงมาตรฐานนะครับคือใช้กันทุกรุ่นตั้งแต่ตัว S ยันตัว M กันเลยทีเดียว กระจกมองข้างนะครับของตัว L นะครับเขาจะมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่เป็น ไฟไฟฟ้านะครับตัวนี้ปรับไฟฟ้านะแล้วก็เป็นหลอด แอล อี ดี ด้านข้างด้วยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรูหรานะครับน่าใช้มากๆเลย มือเปิดประตูนะครับเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนี่พื้นกระบะนะครับถึงจะเป็นตัวเตี้ยก็เถอะแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเป็นกระบะขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับ เขาเรียกว่าลดรอยต่อนะครับแล้วก็ลดโอกาสในการเกิดสนิมด้วยนี่กระบะของเขา เยอะมากๆเลยนะครับตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังก็มีมาให้ในเกรด L นะมีไล่ฝ้าให้แล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่สามนะครับถูกติดตั้งไว้บนที่ตำแหน่งสูงสุดทำให้รถคันหลังเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังของเขานะครับการวางตำแหน่ง จะวางแหนบไว้ใต้เพลาแล้วก็ด้วยความที่เป็นสี่ประตูเตี้ยถูกไหมเขาจะใช้แหนบเพียงแค่สามแผ่นเท่านั้นมีโช้คอัพแก๊สมาให้นะครับตัวล้อล้อยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นล้อกระทะนั่นเองตัวไฟท้ายนะครับในเกรด L ถูกเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันก็จะเป็นไฟท้ายสามชั้นนะครับไฟเบรกก็จะอยู่ด้านบนส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายไฟท้ายไฟท้ายนะครับตอนกลางคืนวิ่งตามเนี่ยโอ้ยิ่งดูยิ่งสวยนะครับลูกค้าบอกกันชนท้ายนะครับสวยงามนะแต่สามารถถอดได้ด้วยถอดแล้วก็งามไปอีกแบบนะ แต่ว่าตัวสูงถอดไม่ได้นะครับแล้วก็ตัว ฝาท้ายของเขาเนี่ยมีการดีไซน์ฝาท้ายใหม่นะครับเพิ่มในตัวตัวรีดอากาศละกันนะครับคล้ายๆกับสปอยเลอร์ของรถเก๋งนั่นแหละไม่ให้อากาศมันหมุนวนเข้าไปในกระบะนะครับก็สามารถรีดได้ดีขึ้นดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็เวลาเปิดปิดกระบะนะครับมือเราจะจับได้พอดีเลยตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวกล้องมองหลังนั่นเองอ่ะไปดูภายในกันบ้างคลิปนี้ขอแบบ คลิปเดียวจบนะ <laughs> ไม่ได้แยกให้แล้วรีบ <laughs> ส่วนเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวนี้ไม่มีเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับทุกคน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งน่าซื้อไปใช้นะครับสี่ประตูเตี้ย อ่า สมมุติว่าใครที่มีเงินก็สามารถซื้อได้เลยนะครับแต่ของพี่ต่ายเองเนี่ยต้องต้องถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนช่วงนี้ต้องอาศัยรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียว <laughs> ถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะไม่มีวาสนาในรถใหม่อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะภายในนะครับแผงประตูเนี่ยตัวเกรด L เขาจะมาในโทนสีดำนะครับเจ้าตัวดาบด้านข้างมันก็จะเป็นสี บอลเงินนั่นเอง ผ้าบุนุ่มเกรดพรีเมียมด้านข้างมีมาให้นะครับ ที่ใส่ขวดน้ำก็มีมาให้ แล้วก็ตัวนี้นะครับบริเวณพื้นห้องโดยสารก็จะเป็นพรมสีดำตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับมีมาให้เป็น Type C เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะ แล้วก็ตัวแอร์ด้านหลังไม่มีมาให้นะครับทุกคน ภายในห้องโดยสารออกแบบให้มีความ โอ อา นั่งได้สบายนะครับ แถมยังรู้สึกเชิญชวนให้นั่งมากๆเลยด้วยเบาะผ้าเกรดพรีเมียม หมอนรองศีรษะก็มีมาให้ทั้งสามตำแหน่งนี่ลวดลายของเบาะเขา โอ้สวยจริงๆ ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับ แผงด้านข้างประตูก็จะเหมือนกัน แอล ดี แอล นะครับ มันจะมีลำโพงทั้งหมด หก ตัวนะครับ หลายๆท่านก็ยังหลงติดว่าเป็น แอล ดี เอ อยู่ แอล ดี เอ อยู่ รุ่นนี้เป็น L เฉยๆนะครับ สองพันยี่สิบสี่ แล้ว สองพันยี่สิบห้า ก็จะเติม ดี เอ มานะครับ ไม่เชื่อลองดู <laughs> วนอยู่อย่างนี้เลย <laughs> เฮ้ย คนขายสับสนนะ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ เบาะตัวนี้นะครับ เบาะคู่หน้าของเขาจะมาพร้อมกับเบาะผ้าที่มีรูปทรงสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวเราดูเนี่ย โอ้โห นุ่มมากๆเลย แล้วก็ตัวด้านข้างของเขาเนี่ย ก็จะมีปีกขนาดใหญ่นะครับ เวลาที่เรานั่งเนี่ย ทำให้เรานั่งรู้สึกกระชับนะครับ เวลาสาดโค้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะมีเจ้าตัวนี้พยุงหลังเราไว้ ไม่ให้เราสไลด์ออกจากเบาะนั่นเอง แล้วก็ตัวเบาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลวดลายใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นเดียวกัน กุญแจของเขานะครับ ก็จะเป็นกุญแจรีโมท เปิดปิดได้สะดวกนะครับ เปิดปิดประตูเนาะ ไม่ใช่รีโมทช่วยปิดนะ ล็อกประตูปลดล็อกประตูเราก็ใช้รีโมทนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับ มีลวดลายใหม่ตรงกลางที่เปิดแอร์ แล้วก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ มาตรวัดทรงมาตรฐานนะครับ แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจนเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้า ออกแบบให้มีความล้ำและก็ทันสมัยสุดๆ ตามแบบฉบับของมิอุระดีไซน์กันเลยทีเดียวนี่ตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่มีความกว้างหน้าจอกลางเก้า แปด นิ้วนะครับ ขอโทษทีทุกคน ตัวเดิมอ่ะมันเป็น เจ็ด แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็น แปด นิ้ว และที่สำคัญนะเว้ย มันมีการแยกอีก ถ้าคุณขับ L ธรรมดาเนี่ย คุณจะดูแค่องศาของตัวรถได้อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าคุณขับ L Auto เนี่ย คุณจะสามารถดูการเอียงของล้อได้ด้วย นั่นแสดงว่ามีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา เวลาคุณเข้าเกียร์ถอยหลังนะ ตัวเส้นกะระยะนะครับ มันจะหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น L เฉยๆนะที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยไม่หมุน เออ มีแยกอย่างนี้ด้วยเฮ้ย <laughs> เพิ่งสังเกตเห็นนะครับ เพราะว่าบางคลิปมีถามมาเนาะว่าสรุปตัว L นี่หมุนตามหรือไม่ตาม ถ้า L ธรรมดาไม่ตาม ถ้า L Auto ตามนะครับ ตัวเกียร์ไม่ใช่ตัวเกียร์ ตัวแอร์นะครับ ออกแบบให้มีความหรูหรานะครับ มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สองจุดห้า ได้ด้วย แล้วก็ตัวเกียร์นะครับ ออกแบบให้มีความหรูหรา น่าใช้ น่าสัมผัส หัวเกียร์อะคริลิกเนาะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มีโหมด Revtronic ให้นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นเสมือนเกียร์ธรรมดาได้ โอ้อะแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวเฮ้ยเอ็นได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวถ้าเขามีส่งมอบรถเนาะแล้วก็มีรถรุ่นใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วกันโอเคขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ